สวัสดีจ้าพี่น้อง ยายแม็กพามาทำงานนำค่ะมื้อนี้ พามาเบิ่งนะคะ การทำงานของยายแม็กนะคะ ตอนนี้ก็ประมาณ 2 ทุ่ม 14 นาทีค่ะพี่น้องจ้า ปกติยายแม็กจะเข้ารายการ 2 ทุ่ม 15 จ้ะ อาจจะบ่มีเสียงนะคะ อาจจะบ่มีเสียงเพลงให้พี่น้องได้ยินนะจ๊ะ เพราะว่าเนื่องจากว่าติดลิขสิทธิ์เพลงเนาะจ้ะเนาะ ก็จะได้เห็นภาพเบื้องหลังการออกอากาศนะคะ ของรายการวิทยุนะคะ ยายแม็กอยากให้เบิ่งนะคะว่าในการออกอากาศแต่ละสถานีนะคะ ทำแบบไหนอย่างไรนะคะ แล้วก็ห้องส่งเป็นแบบไหนนะคะ แต่ละห้องก็จะบ่เหมือนกันนะคะ พี่น้องคะ บางสถานีก็จะบ่เป็นแบบนี้นะคะ ก็แล้วแต่ความรู้สึกของนายสถานีแต่ละท่านเนาะค่ะเนาะ ในช่วงนี้ยายแม็กก็กำลังตัดสปอตนะคะ
ว่าแล้ว
ขณะนี้คุณผู้ฟังกำลังให้เกียรติติดตามรับฟังรายการลูกทุ่งหมอลำดัง ดำเนินรายการโดยดีเจสาวดีแม็ก ขอเชิญรับฟังครับ
ให้พี่น้องได้ยินเสียงค่อยๆ นะคะ แต่เวลาค่ะพี่น้องค่ะ มาแล้วสาวดีแม็กมาแล้ว สาวดีแม็กมาแล้วมาเอาแนวนึงไปไว้มาเอาแนวนึงไปวาน มาเอาแนวสาวดีแม็กคนดูคนมันคนบ่ขี้คร้านไปไว้ถ้าเป็นไผพ่อปู่แม่ย่าเด้อเพิ่นว่า10 นิ้วผู้ค่ะขอย่อมือน้อมกราบสวัสดีงามคุณผู้ฟังที่รับฟังสถานีวิทยุเรนเรดิโอ FM 92.75 เมกะเฮิรตซ์ค่ะ ต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่วงรายการลูกทุ่งหมอลำดังค่ะพี่น้องค่ะ 20:15 น.โดยประมาณนะคะจนถึงเวลา 22 น.ค่ะ เอาความสุขมาฝากเอาเสียงเพลงดอกมาตอน พร้อมทั้งหมอลำมวลๆค่ะพี่น้องค่ะ ขอบพระคุณเจ้าของรายการที่ร่วมสนับสนุนรายการค่ะ ขอบพระคุณเจ้าของรายการ ขอบพระคุณไปถึงผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านด้วย ขอบพระคุณพี่น้องทุกพื้นที่ที่รับฟังอยู่ในขณะนี้นะคะ รวมไปถึงคุณผู้ฟังที่รับฟังจากเว็บไซต์ออนไลน์ของเฮาพร้อมค่ะ ฟังทางออนไลน์ค่ะพี่น้องค่ะเข้าไปใน Google พิมพ์คำว่าเรนเรดิโอเป็นภาษาไทยนะคะ แล้วก็คลิกตรงที่บอกว่าฟังเพลิน แล้วก็จะฟังเพลินจริงๆค่ะ มื้อนี้ว่าเราเริ่มขอเสริมทรงดำรงศิลป์โบสถ์ปงล่างแค้นพินเสียงศาสตร์ศิลป์ทำนองเข่า เอิญพี่น้องเฮามาห่มตุ่มมาชุมนุมกันพวกหมู่ มาห่วมทางสร้างสรรค์มาห่วมกันเชิดชูประเพณีพี่น้องของเจ้าเผ่าอีสานค่ะต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่วงรายการลูกทุ่งหมอลำดังค่ะ ประมาณนี้แหละค่ะพี่น้องค่ะวันนี้เริ่มต้นนะคะกับพี่บ่าวศักดิ์ภูเวียงนะคะ
แฟนทั้งปวงแต่บาง
ค่ะพี่บ่าวศักดิ์ภูเวียงนะคะในยกแรกแหกมันค่ะพี่น้องค่ะนะคะบางงานรายการโดยดีเจดีแม็กนะคะ เมื่อคืนกราบขอโทษขออภัยนะคะบ่ได้มาทำรายการ เนื่องจากว่ามีฝนตกฟ้าคะนองนะคะ วันนี้มาแล้วค่ะพี่น้องค่ะ คือสิบ่ได้โดดห่านยากหรอกเนาะมื้อนี้เนาะ ม่วนๆนำกันค่ะพี่น้อง 0989035999 กับบทเพลงเพราะๆนะคะ ที่ผู้ฟังสามารถเติมเต็มกันได้นะคะ สายนี้ส่งฝ่าวแห้งค่ะพี่น้องค่ะ ขอต้อนรับนะคะ สายแรกเข้าสู่ช่วงรายการลูกทุ่งหมอลำดังนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้ยว่าเป็นผู้ใด
เพราะว่าสิเอาเป็นที่หนึ่งเหรอค่ะ
แย่น้องสาวหลามาเป็นที่หนึ่งให้เอื้อยตัวนี่แหม่
เป็นที่หนึ่งของเดียว
คนดีของเอื้อยตัวนี่แหม่
อันนี้โดดมานี้มีจากกันได้ไหม
อ๋อคือว่าจังซั่นอากาศบ่ดีบ่ข้างนอกคือจังใด
อากาศดีอยู่ค่ะ
บ่อากาศดีคนก็ดีเนาะ
คนก็ดีค่ะใจก็ดีค่ะ
จ้า โอ้ใจดีเกินหน้าตาเนาะนี่เนาะ
แล้วหรือคือทางผ่านเด้อ
เราหรือคือทางผ่าน
เอ้ย
ค่ะ
น้องเสียงไงแท้
โอ้ยบ่ใหญ่แต่เสียงเด้อเอวลงอยู่ได้อล่ะน้อง
บ่ค่ะ
จ้า
เราหรือคือทางผ่าน
โอเค
บอกให้อ้ายแน่
ค่ะ อากาศดีบ่พี่ฟังเสียงคือจังบึบบึบบึบอยู่
อันไหนคะ
ฟังเสียงคือจังเป็นบึบๆอยู่มีฝาห้องบ่ซองเบิ่งให้หน่อยเด้อ
อันฟ้าห้องห้อง
<laughs>
บรรยากาศดีเรื่อยๆจะมาฝ่าอย่างว่า
แม่นบ่
อยู่ทางว่าปีบุญใหญ่
โอเค อย่ามานี่นะ
ออกไปทางกันทราดอก
ค่ะ
จ้าที่เขตที่จักและคำต้นเมืองหลายหลาย
จ้า
จ้า แล้วก็ให้ไอ้ ออกมาติดค่ะ
จ้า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 
จะให้คนที่ ต้มน้ำต้มกาแฟขาพร้อมเด้อ
โอเคบ้านหัวขวา
เสียงแบบนี้เสียงน้องสิเป็นใหญ่
แม่นบ่เป็นหยังน้อนี่
อันกินของที่ประเภท
นั่นจังซั่นล่ะของบ่เป็นตากินอย่าสิจุ่มลงตักของบ่เป็นตากินอย่ากินสิป่วนท้องบอกแล้ว
อย่ากินของที่ประเภทเด้อพี่น้อง
อย่าหาดว่าอยู่เป็นเสียงเป็นเสียง บ่คือเก่าปานใดเดะนี่
มีเสียงใหญ่ๆยังบ่บุญใหญ่
แม่นจ้ะ
ค่ะ ค่ะก็เป็นหวัดในท้องค่ะ
แม่นค่ะ
ค่ะ แต่มันมาล้ำกับล้ำไปบ่ได้หรอกค่ะ
แม่นบ่บ่มันลำเสียงดีกว่าเก่าบ่
เป็นเด็กซิลิโคนกับเสียงดีอยู่
ใหญ่มันบ่ใหญ่แต่เสียงนั่นใจนั่นก็ใหญ่นำเพิ่นว่า
ใจเราเป็น
ค่ะ
คุณลา
จ้า
ค่ะ ไปแค่นั้นเนาะ
เอาเจ้าน้องเจ้า
เอา ทุกคนทุกคนที่เกิดเนาะ
จ้า
ไปหาปลาไข่ตกน้ำแม่ค่ะ
ค่ะ
เกิดในบ้านแม่ก็ได้
โอเค
ค่ะ สวยๆ ที่สวยมาก
ขอบคุณค่ะ
เพราะว่าเสียงไม่ค่อยดี ไม่อยาก
จ้า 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 จ้า
จ้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอบคุณน้องสาวแขหวานนะคะ เสียงบ่ดีดูแลสุขภาพเด้อน้องหลาเด้อ ไปกินหยังมาเนาะ ผิดสำแดงเสียงบ่ดีว่าซั่น นี่ล่ะเนาะ เพิ่นว่าของบ่เป็นตากินอย่าสิจ่มลงตัก ของบ่เป็นตากินอย่ากินสิเปื้อนท้องน้องหลา อย่าหัด อย่าหัดว่าซั่น คันบ่ใจอย่าหัดนะ ขอบพระคุณเจ้าของรายการที่ร่วมสนับสนุนรายการค่ะ 2 ชั่วโมงอยู่ตรงนี้ FM 92.75 เมกะเฮิรตซ์ เรนเรดิโอ เอาไปใส่จ้อยสายวังหันน่ะ กำลังว่าสิหับอยู่เนาะ อันนี้คือการทำงานนะคะ ของยายแม็กนะคะ อาจจะแบบให้เบิ่งแบบเรียบๆ นะคะ พี่น้องจ๋า เนื่องจากว่าการส่งเสียงเพลงหรือว่าอิหยังเข้าไปในช่อง YouTube นั่นก็จะมีลิขสิทธิ์เนาะจ้ะ แต่ว่าถ้ายายแม็กบ่ได้อัดวิดีโอนี่ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะคะ พี่น้องจ๋า เสียงก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะคะ เสียงก็จะแบบออกเฮลๆ นะคะ พี่น้องค่ะ ถึงจังใดก็ขอบคุณหลายๆ นะคะ ขอบคุณพี่น้องสุผู้สุคนนะคะ ที่มาชมช่องบ้านสวนเรนเรดิโอนะคะ ขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่วงชั่วโมงที่ 2 เบรกที่ 2 ของรายการลูกทุ่งหมอลำดังค่ะพี่น้องค่ะ จวดจาดฟาดฟันนะคะ ใส่หนี้ใส่สินเบิดแล้ว มีของแถมอีกต่างหากนะคะ ความม่วนความซื่นค่ะพี่น้องค่ะ ฝากต้อนพี่น้อง ในช่วงนี้เวลาม่วนนะคะ 21:18 นาทีโดยประมาณค่ะ ขอบพระคุณเจ้าของรายการที่ร่วมสนับสนุนรายการนะคะ ช่วงที่2เบรกที่2ของรายการนะคะต้อนรับนะคะอีกหนึ่งสายเข้าสู่หน้าไมค์นะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพ่อ
เอา เอา ก็ปฏิหารนะเด้อ
รอปาฏิหาริย์ค่ะ
ของแก้ม
ค่ะพ่อ
เรื่องนะเด้อ
ค่ะ
ขอดู รอยยิ้มนะเด้อ
ขอดูรอยยิ้ม
สิริพรอำไพพงษ์
ดูแลแค่รอยยิ้ม
เดียวกันนั่นล่ะ
ค่ะ
มอบให้ทุกเสียงเป็นสายไปหาเลยเด้อ
จ้า
สวยงามไหมสวัสดี
ค่ะสวัสดีค่ะขอบพระคุณคุณพ่ออ้วนด้วย ขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะคะ บ้านใกล้บ้านไกลค่ะพี่น้องค่ะบ้านเหนือบ้านใต้ ไก่ขอให้ไก่ตะบานหัวหายดอกหน้าสวน ไก่ขอให้ไก่ตะม่วนหมูเฮือนกับเรา ส่วนว่าจ่าเจ้าพี่น้องเฮาอย่าได้ห่าง แม่นต่างคนแม่นสิอยู่ต่างบ้านเฮานี่ให้ห่วงกันเฮานี่ให้ฮักกัน ตุ้มโฮมนะคะตุ้มโฮมเข้าสู่ 92.75 เมกะเฮิรตซ์บ้านหลังใหญ่ของเรานะคะสวัสดีจ้า
สวัสดีครับผม
ค่ะ
เป็นได้
เป็นตะโตนหานบอว่าน่าจะได้โตนนะคะ
ฟังเพลงนี้
กะ 21:20 น.โดยประมาณแล้วกะล่าเลยค่ะบ่ต้องโตนค่ะ ค่ะ
เอาฟังเพลงเป็นอะไรฟังเพลงว่า
ค่ะขอไปก็ได้จ้า
ฟังเพลง พรุ่งนี้ที่จะแต่งงานนะเด้อ
พรุ่งนี้พี่จะแต่งงาน
ครับ
ค่ะ
ที่สุดท้ายเป็นมาอยู่ที่สุดอะไรไม่ก็ลาเด้อ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ สิได้โดดห่านบ่เนาะดีเจแม็กซ์สิได้โดดห่านบ่ โอ้ยเนาะขอเวลาทำใจจากบาทนะพี่น้องเลย จะได้โดดห่านบ่นี้ว่าซั่นว่า สายนี้มาจากไหนเอ่ยสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
จ้าสวัสดีจ้าไอ
สวัสดีครับผมรอบสองครับผม
ค่ะ
ฟังเมื่อคืนแหละครับผมมาได้ฝนตกฟ้าห้องมาได้ฟัง
โอ
บ่ได้ลง้ที่นี่ครับผม
ค่ะ
เดือนหงายแจ่มเดือนหงายง่ายๆครับผม
แม่นบ่เอ้
ครับผม
ยขอบคุณหลายที่บอกอากาศเด้อ
ครับผม
ค่ะ
ขอให้นะครับผม
เป็นไงคะ
เป็นเกียรติหลายครับผม
หือ
เป็นเกียรติหลาย
เป็นเกียรติหลาย
ครับผม
จ้า
พิเศษนะครับผม
ค่ะ
เดี๋ยวสักสายแรกหอสายสุดท้ายนะครับผม
สายแรกถึงสายสุดท้าย
ครับผมเกิดจากฟังครับผม
ค่ะ
ไม่ตัวหนาคอมหรอกครับผม
ขอบคุณค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวยกับอยู่หน้าคอมงามกับอยู่หน้าไมค์ หนุ่มมนแคนแก่นคูนนะคะพี่น้องคะรอปาฏิหาริย์ ขอบพระคุณคุณพ่อด้วยนะคะคุณพ่ออ้วนให้เกียรติแนะนำกันเข้ามานะคะ ขอบคุณทุกกิ่งทุกสายทุกกำลังแรงใจนะคะว่าจะเป็นหน้าไมค์หรือหลังไมค์นะคะ ที่ข้างอยู่ค่ะดูแลแค่รอยยิ้มพรุ่งนี้พี่จะแต่งงานเป็นเกียรติหลาย พรุ่งนี้พี่จะแต่งงานพี่หนุ่มทั้ง ทุ่งกุลานะคะ พี่หนุ่มพเนจรขอบคุณหลายเด้อไอเด้อคิดฮอดเด้อ ฟังทุกคืนนะคะบ่ได้ฟังแต่มื้อใดฝนตกฟ้าฮ้องนั่นล่ะว่าซั้น ฝนตกฟ้าฮ้องน้องก็บ่ได้มาค่ะ จั่งใดก็ฝากกาแฟ Coffee Farm ด้วยนะคะ เพื่อความสดชื่นนะคะกับกาแฟ Coffee Farm ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีจ้าคนสวย จ้า อุ๊ย คันสั่นก็จมผู้ให้ต่อไป <laughs> บอกคะ อ๋อมาค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ
นกดักแก้ว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ สบายดี
ครับสบายดีครับ
ค่ะ
เป็นดีเจไหมครับนี่
ดีเจแม็กเบิร์ตโตจ้า
ครับ ขอเพลงจะได้ฟังบ่ครับ
คิดว่าสิได้ฟังบ่คะ
ผมว่าบ่คือหรอกครับแต่ว่าก็ขออยู่ครับ
โอ้นะ <laughs> ก็บ่แน่เดะเนาะ
ครับเอา คนบ้ารักครับ
คนบ้ารัก
ครับของกันศรีไพรสาลีวงศ์ไหนครับ
อุ๊ย ได้ค่ะ
ครับ
ถ้าฟังเด้อ
ตามว่าไป กันคนในสายนี่แหละครับ
ขอบคุณในสาย
ครับ
จ้า
หนาไม่สวยๆฟังนำกันเด้อครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะอุ๊ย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 เออ มีสิทธิ์นำเพิ่นอยู่พี่น้อง คนบ้ารักนะคะจากพี่นกนะคะพี่นกร้อยเอ็ด อยู่ที่ไหนก็ฟังได้ค่ะพี่น้องค่ะ อยู่ต่างประเทศก็ฟังได้ คนบ้ารักนะคะ คนอะไรไม่รู้บ้ารัก <laughs> ขอบคุณน้องสาวหลายๆ เด้อนะคะ ทางน้องแค่หวานเนาะ ขอบพระคุณเจ้าของรายการนะคะ ที่ร่วมสนับสนุนรายการค่ะพี่น้องค่ะ เอาเป็นว่าทุกผลงานเพลงดีเจแม็กตั้งไว้แล้วเป็นที่เรียบร้อยนะคะ พ้อกันใหม่นะคะ มื้ออื่นเวลาเดิม เดี๋ยวมาเพิ่มเติมความสุขความสำบายใจให้นะคะ คือเก่านะคะ สำหรับมื้อนี้ค่ะ แม่นสิไกลไปหน้าบ่ได้ ไปมาบ่ได้ห่าง แม่นสิไกลไปหน้าไปมาก็บ่ได้ห่าง ย้อนว่าใจผู้ข้าอยู่นี่ จิตผู้ข้าก็อยู่นี่ไปแล้ว ห่างแต่คิงเด้อ ตัวไปใจยังอยู่นะจ๊ะ จบสี่ผลงานเพลงค่ะพี่น้องค่ะ อำลาพาจากปิดสถานีค่ะ บ่ได้อยู่เต็มฮอด 4 ทุ่มเนาะพี่น้องเนาะ เนื่องจากว่าฟ้าฝนบ่เป็นใจนะคะ จะได้กราบขอโทษขออภัยนะคะ เจอกันใหม่สำหรับคืนนี้ ดีเจแม็กไปแล้วค่ะ ขอให้มีความสุขหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์จ้า เสร็จแล้วค่ะพี่น้องคะ นี่ก็คือวิธีการทำงานนะคะ ในรูปแบบของการจัดรายการสดนะคะ ทางสถานีนะคะ แต่บางท่านก็อาจจะไม่เป็นรูปแบบแบบนี้นะคะพี่น้องคะ แล้วแต่ความถนัดหรือว่าช่วงเวลานะคะ ถ้าเป็นช่วงเวลายามมื้อเช้า หรือว่ายามเที่ยงก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะคะพี่น้องคะ แต่ว่าช่วงเป็นกลางคืนนะคะ ก็จะมีเทปบ้าง แต่ก็ได้ไม่เยอะนะคะ ดีเจแม็กก็ ยายแม็กก็เป็นผู้ที่คอยส่งกำลังแรงใจนะคะ ให้กับพี่น้องนะคะ หลายๆ ท่านนะคะ ที่รอคอยฟังรายการนะคะ ของยายแม็กอยู่นะคะ ก็ขอบคุณนะคะ ทุกการติดตามรับชมคลิปของยายแม็กด้วยนะคะ เป็นคลิปเล็กๆ น้อยๆ นะคะ ที่ยายแม็กเอามาฝากนะคะ ในค่ำคืนนี้ค่ะพี่น้องจ๋านะคะ เป็นวิธีการทำงานของยายแม็กเนาะนะคะ อาจจะมีการหลงพูดบ้างนะคะ จะเป็นแบบมาจัดรายการวิทยุก็จะเป็นสาวนะคะ แต่ว่ามาทางยูทูบก็จะเป็นย่านะคะ ก็มีหลงแหน่จักหน่อยก็บ่เป็นหยังค่ะพี่น้องค่ะ จั่งใดก็ฝากนะคะ กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อที่จะบ่พลาดนะคะ กับทุกคลิปที่ยายแม็กเผยแพร่ออกไป ขอให้มีความสุข สุขกายสบายใจ สุขมื้อนี้สุขตลอดไป ยายแม็กไปแล้วจ้ะ สวัสดีค่ะ